ประวัติและการพัฒนา JAS 39 Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 ที่ผลิตโดยบริษัท Saab จากประเทศสวีเดน รุ่น EF เป็นการพัฒนาต่อยอดจากรุ่น CD โดยมีการอัปเกรดครั้งใหญ่ในหลายด้าน การพัฒนา JAS 39 Gripen มีเป้าหมายเพื่อสร้างเครื่องบินขับไล่ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย Multi-Role Fighter มีความคล่องตัวสูง และใช้ต้นทุนการบำรุงรักษาต่ำ ความโดดเด่นของ Gripen คือ ถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้แม้ใช้รันเวย์สั้น เช่นบนทางหลวง หรือพื้นที่ที่ไม่สมบูรณ์ ซึ่งเหมาะแก่การปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ข้อมูลจำเพาะ JAS 39 Gripen EF ลูกเรือ 1 คน รุ่น E และ 2 คน รุ่น F เครื่องยนต์ General Electric FC14-GE39E พร้อม Afterburner ความเร็วสูงสุด มัค 2 ประมาณ 2,470 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยทำการ ประมาณ 800 กิโลเมตร น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด 16,500 กิโลกรัม Payload รองรับอาวุธและเชื้อเพลิงรวมสูงสุด 7,200 กิโลกรัม เทคโนโลยีและระบบอาวุธ เรดาร์ ใช้เรดาร์แบบ Active Electronically Scan Array AESA รุ่น Raven SE05 ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเรดาร์ที่ทันสมัย ช่วยให้ตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำและไกลขึ้น ระบบเชื่อมต่อข้อมูล มีระบบ Data Link ที่ช่วยให้เครื่องบินสามารถแบ่งปันข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินลำอื่น หรือศูนย์บัญชาการภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบ IRST Infrared Search and Track เป็นระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยความร้อน ทำให้สามารถติดตามเป้าหมายได้ แม้ในสภาวะที่ศัตรูใช้มาตรการรบกวนสัญญาณเรดาร์ อาวุธ รองรับอาวุธที่หลากหลาย เช่น ปืนเมาเซอร์ 27 มม ขีปนาวุธ IRIS-T Meteor AMRAAM ระเบิดนำวิถี PV2 GBU 39 ประเทศที่ใช้งาน นอกจากสวีเดนแล้ว ยังมีหลายประเทศที่เลือกใช้ JAS 39 Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่ เช่น ไทย กองทัพอากาศไทยเลือกใช้ Gripen รุ่น C D และมีแผนจะจัดหา Gripen EF ต่อเนื่อง สาธารณรัฐเช็ก กองทัพอากาศเช็ก เช่า Gripen จำนวน 14 ลำ ฮังการี แอฟริกาใต้ บราซิล Gripen EF ได้รับการออกแบบให้สามารถอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้มีความยืดหยุ่นและทันสมัยอยู่เสมอ ซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายประเทศให้ความสนใจ